ทุกวันนี้นักเรียนนิสิตนักศึกษา บ่อยครั้งจะคิดว่าหน้าที่ของเขาคือฟัง ท่อง ตอบตอนสอบ แล้วก็ลืมให้สนิทในวันถัดไปครับ <laughs> ก็เราแน่นอนเราอยากให้แตกต่าง เราอยากให้เขา ฟังแล้วก็คิดแล้วก็ตั้งคำถามข้อสงสัยแล้วก็ ดูดซับความเข้าใจนั้นครับก็มันก็จะได้อยู่กับเขาตลอดและไม่ลืมครับ สังคมก็ต้องเข้าใจความจำเป็นของเป้าหมายระยะยาว เป็นการลงทุนเพื่ออนาคต